สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องแนวคิดของพระพยอมนะครับที่ท่านพูดเรื่องการจัดการอารมณ์ การรับมือคำวิจารณ์ แล้วก็การหาความสงบในใจ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะลองมาสกัดมาทำความเข้าใจเทคนิค หรือว่ามุมมองของท่าน ว่าท่านทำยังไงถึงรักษาใจให้สงบได้ท่ามกลางเรื่องต่างๆนะครับ ท่านเริ่มได้น่าสนใจมากเลยคือท่านเปรียบว่าจิตเดิมแท้เราเนี่ยประภัสสรคือมันผ่องใสอยู่แล้ว แต่พวกกิเลสความคิดลบอารมณ์ไม่ดีต่างๆ เนี่ยเป็นแค่แขกจร
อืม แขกจร
ใช่ครับ เป็นแขกที่แวะมา ไม่ใช่เจ้าของบ้านตัวจริง อันนี้ต่างจากที่เราอาจจะเคยชินว่ากิเลสมันเป็นเจ้าเรือนเนาะ
ใช่ค่ะ มุมมองที่ว่ากิเลสเป็นแค่แขกจรนี่แบบว่า มันทรงพลังมากเลยนะคะ มันเหมือนเปลี่ยนกรอบความคิดเราไปเลย จากที่รู้สึกว่า เอ๊ะ เราเป็นทาสอารมณ์หรือเปล่า กลายเป็นว่า อ๋อ เรามีสิทธิ์เลือกนี่นาว่าจะเปิดรับแขกคนนี้ไหม หรือแค่รู้ว่าเขามาแล้วก็ปล่อยเขาไป คล้ายๆกับcognitive distancing ในจิตวิทยาเหมือนกันนะคะ ที่เรามองความคิดว่าเป็นแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริงเสมอไป
อ๋อ น่าสนใจครับ การมองแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้รับมือกับอารมณ์แรงๆ ได้ดีขึ้น ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องแรกเลยที่ท่านเน้นคือ อันตรายของการไม่ควบคุมอารมณ์ ท่านเปรียบเลยนะ เหมือนรถเบรกแตก
ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องปะทะ ต้องชน คือเกิดความขัดแย้ง มีตัวอย่างที่ท่านเล่าเห็นภาพมากคือ คนทะเลาะกันเสียงดังด่ากันแรงๆ ด่าแบบข้ามหัวพระที่กำลังบิณฑบาตอยู่เลย
โอ้โห แรงมากนะคะ
ครับ มันสะท้อนเลยว่าขาดการยับยั้งชั่งใจจริง
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือภาวะที่เรียกว่าขาดธรรมะ คือการข่มใจหรือการฝึกฝนตนเอง ซึ่งเป็นหลักธรรมะสำคัญข้อที่ 2 ในคารวะธรรมเลยนะคะ พอขาดธรรมะก็เหมือนปล่อยรถวิ่งไปไม่มีเบรก ก็อย่างที่ท่านว่ามันนำไปสู่การเก็บทุกข์
ๆ เก็บทุกข์สะสมทุกข์
ใช่ค่ะสะสมไปเรื่อยๆ เทคนิคง่ายๆที่ท่านแนะนำก็คือการนับ1ถึง10
ครับ นับ1ถึง10
หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ เวลาโกรธปุ๊บ ให้มีสติหยุดนิดนึง ดีกว่าพวกที่พอมีอะไรปะทะปุ๊บ ก็ปล่อยพรวดออกมาเลย
การนับ1ถึง10เนี่ยฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่เอาเข้าจริงตอนอารมณ์มันขึ้นเนี่ยโหคงทำยากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ต้องฝึก
ต้องอาศัยการฝึกฝนเยอะเลย ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับอีกคำหนึ่งที่ท่านใช้บ่อยมากคือคำว่าอึบ
อึบใช่ค่ะคำนี้เด่นมากคำว่าอึบในความหมายของท่านคือ การรู้จักหยุด รู้จักฝืนใจตัวเอง หรือถ้าพูดภาษาสมัยใหม่หน่อยก็คือ impulse control การควบคุมแรงกระตุ้นชั่ววูบ ท่านเล่าประสบการณ์ตรงเลยที่เคยพูดไม่เหมาะในงานศพคน 70 คน ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ธูปเทียนใหญ่ล้มทับนะคะ
ครับ เหตุการณ์นั้นเศร้ามาก
ใช่ค่ะ แล้วท่านไปพูดทำนองว่าหลวงพ่อพุทธรูปท่านรำคาญ ถีบล้มเลย ซึ่งมัน โอ้โห ไม่ถูกกาลเทศะมากๆ
โห แล้วผลเป็นยังไงครับตอนนั้น
เจ้าคณะจังหวัดที่เป็นประธานในงานถึงกับต้องบอกให้ท่านถอนคำพูดเลยค่ะ ทันทีตรงนั้น
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่จุดสำคัญคือท่านเลือกที่จะยอมถอน
อื ยอมถอน
แม้ในใจอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ผิดทั้งหมด หรือมีเจตนาอื่น แต่ท่านมองว่าถ้าไม่ถอน มีเรื่องแน่ๆ การอึบคือการยับยั้งใจตรงนั้นได้เนี่ย มันช่วยให้เรื่องจบ
คือยอมกลืนน้ำลายว่างั้นเถอะ เพื่อไม่ให้เรื่องมันใหญ่กว่าเดิม
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือการอึบไว้ก่อน มันก็ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้
แต่ก็น่าคิดนะครับ การยอมถอนคำพูดแบบนี้ บางคนอาจจะมองว่าเสียหลักการหรือยอมแพ้หรือเปล่า
ค่ะ ก็น่าคิด แต่ท่านไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าให้ตีความจากบริบท คือการอึบแบบนี้มันเป็นการใช้ปัญญา เลือกว่าจะดับไฟตรงหน้า หรือจะสู้เพื่อยืนยันความถูกของเรา จนไฟมันลามไปใหญ่โต
อ๋อ เลือกที่จะดับไฟ
ใช่ค่ะ มันคือการฝึกความอดทน เหมือนที่ท่านยกตัวอย่างขำๆเรื่องสามีเอาเท้าเขี่ยปลุกภรรยาตอนเช้า
ครับครับ
ถ้าภรรยาอึบไม่เป็น ไม่ฝึกควบคุมอารมณ์อาจจะโกรธมากจนถึงขั้นเตียงหักได้เลย
<laughs> จากเรื่องเล็ก
ใช่ค่ะ เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะขาดการอึบนี่เอง
ๆ เข้าใจเลยครับ แสดงว่าการอึบนี่มันสำคัญจริง ๆ ใช้ได้กับหลายเรื่องเลย แล้วเรื่องการรับมือกับคำวิจารณ์โดยตรงแล้วครับ อย่างที่ท่านเล่าว่ามีพิธีกรข่าวคนหนึ่งชอบแซะท่านบ่อย
อ๋อค่ะ เรื่องนั้นก็น่าสนใจ ตอนแรกท่านก็ใช้วิธีแบบไม่ฟังเลย ปิดหูไปเลย
ๆ เลิกฟังไปเลย
ค่ะ แต่ต่อมาท่านก็เปลี่ยนมุมมอง ท่านมาคิดได้ว่า เอ๊ะ การที่เราปิดหูปิดตาไปซะหมดเนี่ย มันอาจจะทำให้เราพลาดข้อมูลดีๆ ส่วนอื่น ที่พิธีกรคนนั้นเขาอาจจะนำเสนอในเรื่องอื่น ๆ ก็ได้ ท่านใช้คำว่า ถ้าเราเป็นหูเป็นตาไม่รับฟังมันแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรดีๆ
อ๋อ คือถึงแม้เขาจะวิจารณ์เรา แต่เรื่องอื่นเขาอาจจะมีประโยชน์
ใช่ค่ะ นี่คือการฝึกดูใจตัวเอง คือฝึกรับฟังสิ่งที่อาจจะไม่ชอบ ไม่ถูกใจ โดยไม่เก็บเอามาปรุงแต่งเป็นอารมณ์ ไม่ใช่คิดวนๆว่าไอ้นี่ว่าแต่กูจนกลายเป็นทุกข์ หรือท่านใช้คำว่า เดี๋ยวเป็นโรคประสาทเอา
หมายความว่าต้องแยกแยะเนื้อหากับอารมณ์ออกจากกันให้ได้
เลยค่ะ คือต้องมีวิจารณญาณ เปิดใจรับข้อมูล แต่ไม่จำเป็นต้องเปิดรับเอากิเลสหรืออารมณ์ขุ่นมัวเข้ามาด้วย ต้องเข้าใจธรรมชาติว่าคนเรามันก็มีทั้งมุมดีมุมไม่ดี วันนี้เขาอาจจะพูดไม่เข้าหูเรา
ครับ
แต่วันหน้าเขาอาจจะให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์กับเราก็ได้ ถ้าเราปิดกั้นตัวเองไปหมดเลย ก็เท่ากับเราปิดโอกาสเรียนรู้ ปิดโอกาสรับข้อมูลข่าวสารรอบด้านไปเลยนะคะ
ฟังทั้งหมดแล้วแก่นสำคัญที่ได้จากการคุยกันเรื่องแนวคิดของพระพยอมในวันนี้ก็คือ การฝึกธรรมะนะครับ การข่มใจให้เป็นนิสัย แล้วก็การรู้จักอึบ หรือการยับยั้งชั่งใจในจังหวะที่มันควรจะต้องทำ และสุดท้ายคือการมีสติ มีวิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลต่างๆ โดยไม่ปล่อยให้มันมามีอิทธิพลเหนือใจเราง่าย ๆ ทั้งหมดนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นหนทางสู่ความสงบภายในนะครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เรากลับไปคิดต่อนะคะว่า ถ้าเราลองเอาไอ้การอึบเล็กๆ น้อยๆเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดู เวลาเจอเรื่องขัดใจ เจอคำพูดไม่เข้าหูเนี่ย มันจะเปลี่ยนประสบการณ์ หรือความรู้สึกของเราต่อสถานการณ์นั้นๆ ได้ยังไงบ้าง แล้วเราจะสร้างสมดุลที่พอดีพอดีได้ยังไงระหว่าง การเปิดรับข้อมูลจากข้างนอก กับการรักษาพื้นที่สงบในใจของเราเอง โดยเฉพาะเวลาที่ต้องเจอความคิดเห็นหรือข่าวสารในแง่ลบเยอะๆนะคะ อันเนี้ยน่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ